คุณแดนคะลืมหรือยังว่าพวกเรายังไม่กลับนะคะครับคือไอริสมันเป็นคนดีนะครับผมยืนยันอีกเสียงนึงเลยแล้วก็ผมคิดว่าคุณคิดถูกแล้วครับที่คุณให้โอกาสไอริสเอ่ออะไรนะคะคือผมก็ ดีใจนะครับถ้าเกิดเพื่อนรักผมและกับคุณรักกันผมก็คงหมดห่วงฮะคุณพูดเรื่องอะไรของคุณอ่ะผมได้ยินเรื่องที่ไอริสมันขอความรักจากคุณแล้วครับขอความรักจากฉันก็ถ้าไอริสมันสามารถผ่านบทโหยของพี่สาวคุณได้ผมขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะครับเดี๋ยวนะคะฉันว่าคุณเข้าใจอะไรผิดแล้วนะ ผมเข้าใจถูก um. มาแล้วครับผมเห็นกับตาดีกับหูหมดแล้วอ๋อก็คุณบุรีเขาให้ฉันเล่นบทละครที่เขาเขียนให้พี่หิมมาค่ะฉันก็เล่นไปตามบทที่ได้ร <for> ับบทละครค่ะบทละครมันไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ คถ้าอ,อย่างนั้นก็คอยลงอ,อกทำไมคุณถึงต้องลงอ,อกด้วยล่ะคะคือที่ผมลงอ,อกเพราะว่าผมเป็นห่วงคุณกับไอริสท,ที่ว่าต้องผ่านด่านโหดจากพี่สาวคุณนะครับแค่ คุณว่าผลการพิสูจน์ของเราชัดเจนไหมชัดเจนแดนทำเสียใจที่รู้ว่าเข็มหอมมีใจให้นายและตอนนี้เขาก็รู้สึกโล่งใจที่รู้ความจริงว่าเขาเข้าใจผิดไปเองแดนทำรักเข็มหหอมจริงๆด้วย คุณเข็มหอมก็คงจะมีใจให้เพื่อนผมเหมือนกันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในป่าส่งผลต่อความรู้สึกของสองคนนั้นล้านเปอร์เซ็นฉันไม่ยอมให้สองคนนั้นรักกันแนะ่ผมก็ไม่ยอมหรอกคุยอะไรมุงมิงกันอยู่ได้คะมิดาขอรู้เรื่องด้วยคนได้ไหมคะ